ว้าว สวยๆครับพี่น้อง หัวน้ำหวานเต็มดีครับฟิตตาเลย พี่น้องครับ ผมยังไม่ได้ลงจากต้นไม้เลยครับนี่ นั่นครับอีกรังหนึ่ง อู้ โอ้ สองรังเลยครับรังต้นนี้มีสองรังครับผม นี่ต้นอันนี้รังใหญ่เลยครับนี่ นี่รังหนึ่งอยู่ตรงนี้ ทำไมจะเอาได้พี่น้อง
โอ้โห
โอ้ หัวหน้ำครับเป็นกิโลครับผม
หัวน้ำครับผม โอ้โห
เอ๊
ได้อยู่ประมาณเกือบแบนหนึ่งครับ
ได้โลกว่าเลยนี่ <laughs> ทุกคนครับ ยังไม่ได้ไปไหนเลย นี่เอามาเลี้ยงกันอยู่ครับ นู่นเนาะรังหนึ่ง ตะกี้ผมเอาอยู่ต้นนู้นเนาะครับ นี่ต้นสะเดาที่มีรังผึ้งครับนี่ มองขึ้นไปครับ นู่นครับ ต้นยูคามันบังไว้ครับผม นู่นอยู่ตรงนู้นโอ้ รังมิมอย่างหลายพี่น้อง อยู่ตรงนี้ สามอยู่นู่นสี่ เป็นเอ้ยสาม สามหกรังแล้วพี่น้องไม่ใช่เจ็ดตรงนี้ หกรังแล้วครับบริเวณนี้นะหกรังแล้วที่ผมเห็น รังผึ้งอยู่ข้างบนนู่นครับ โอ้พี่น้องอยู่ข้างบนสุดยอดเลยครับกิ่งน้อยๆหนึ่ง น่าจะได้หัวน้ำครับ หัวน้ำน่าจะใหญ่อยู่
เหมือนรอยเขาลมอยู่เลย
เนาะนั่น มีรอย <laughs> มีรอยแค่นั้นด้วยครับน่าจะ เมื่อวานหรือวันก่อนนี่แหละ ยังเขียวๆอยู่เลยครับ ครบก็ยังเขียวๆอยู่เลย ผ่านไก่ลุมก้นนะครับ เนี่ยเพิ่งเริ่มแตกออกแล้วครับ หัวน้ำโอ้ลังก็ได้อยู่ครับ ลังพอได้อยู่ทุกคน กำลังตัดลังครับตอนนี้ หัวม้วนใหญ่ไหม โอ้ลังไหม ขาว ขาวจั๊วะเลยลัง เกือบไม่ตีเนาะ เกือบไม่ตีเนาะวะ ต้องได้ฮักกิ่งครับทุกคน หัวน้ำประมาณ เกือบขวดหนึ่งได้ครับโลหนึ่ง กำลังปาดหัวน้ำครับ เรียบร้อยครับผม ลงมา มาแล้วครับพันไก่มาแล้วครับ
ลงแล้วครับผม พันไกลครับ
โชว์ผลงานนะครับพาน
โอ้โห
โอ้ หัวน้ำครับเป็นกิโลครับผม
หัวน้ำครับผม โอ้โห
เอ๊
ได้อยู่ประมาณเกือบแบนครับ
ได้โลกว่าเลยนี่
เกือบกลม
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย ไหวกลมหนึ่งเลยแล้วนี่
กลมยังไม่ขาด
อืม โอ
โอ้
้
รังครับผม ดังครับ ไม่รู้เลย
นี่ก็ได้กิโลหนึ่งครับลังนี่
เก็บไม่ได้ไป
กิโลป่ะเอ๊เกือบพลาดเขาเนาะ
หัวน้ำครับ
โอ้
แน่นๆเลย จัดไป
สี่ ลังแหลกแหกหมานครับ
จับเองเลย
ทุกคนครับ นู่นครับรังมิมครับผม รังงามเลยพี่น้องตรงมือนู่น แล้วเราขึ้นตีกันครับถูบดอกเดียวเหมือนเดิมครับผม รังใหญ่ครับ คือกิ่งน้อยๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย ดูกิ่งครับเสาแขนผมนี่ โยกเยกโยกเยกเลย โอ้ ยืนยากครับพี่น้อง ไปนี่แหละเอ้า ถูกหาย <laughs> ตัดตรงนี้แล้วก็จะหักมาครับ กิ่งมันมีที่หยับทุกคน กิ่งจะเดามันเซาะดาครับ อืม อืม มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โอ้โอ้ยล้างล้างล้างมาแล้ว จึ๊บ โอเคพี่น้องถือว่าล้างใช้ได้ครับผม หัวหน้าปิดตาดีอยู่ครับ ล้างก็ไม่เคยถอดเท่าไรครับ ถอดบ้าง ไปเจอกันข้างล่างครับผม หุ่นหุ่นห้อยโค้งครับคุณ อยู่ต้นสัตว์ไอ้ยูคาหน่อยครับ นี่พี่น้อง รังสวยๆแล้วครับดูพุ่งยืน กิ่งน้อยๆหนึ่งครับ ไปครับผม สวยๆครับ ไปครับ พี่น้องครับ ผมยังไม่ได้ลงจากต้นไม้เลยครับนี่ นั่นครับอีกรังหนึ่ง อู้ โอ้ สองรังเลยครับรังต้นนี้มีสองรังครับผม นี่ต้นอันนี้รังใหญ่เลยครับนี่ นี่รังหนึ่งอยู่ตรงนี้ ทำไมจะเอาได้พี่น้อง กิ่งอยู่จนนู่นครับ ตรงสุดกิ่งเลย อันนี้ก็ไม่มีมือถือไว้ครับนี่ เดี๋ยวหอยไว้แถวๆนี้ครับเดี๋ยวตีรังนี้ต่อเลยพี่น้อง ลมควันแล้วครับผม สวยเลยครับ แต่จึงจะเอายากนิดนึงแหละพี่น้อง หยิบค้อนใหญ่แล้วก็ดึงมาเลยครับ อุ้ย โอ้ พี่น้อง <laughs> กันไกลตัดการตกลงไปแล้วครับนุ่น โอ้ย ปาดครับผมพี่น้องตัดทีเดียวขาดกลับเลยว่าจะกัดพอมันจะขาดแล้วให้มันแล้วก็จะดึงมาครับ ตัดปัดแล้วขาดร่วงลงไปอยู่ข้างล่างเลยไปครับผมลงไปเจอกันข้างล่างครับ อย่าเป็นไรเด้อ โอ้น้ำหวานแตกเลยครับพี่น้อง โอ้นั่น โอ้ ผาดครับผมพี่น้องเออเอา มันก็กินซะทั้งนั้น อืม อืม นู่นครับผมพี่น้องเห็นไหมครับ หอยโข่งน้อยครับผม น้อยๆหนึ่งครับ <laughs> สำกำปั้นเล็กน้อยครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับ ตีได้แล้วครับผม ครับเขย่าต้นเลยครับตะกี้นี่ มีน้ำหวานด้วย สวยด้วยพี่น้อง เขย่าต้นแล้วครับ อึ๊บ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  ปุ๊บ นี่ จิ๋วแต่แจ๋วพี่น้อง ตีสดครับ จิ๋วแต่แจ๋ว นี่ครับผม <laughs> โอ้ยน่ารักเถอะ เอาไปฝากลูกชายครับรังนี่ ยังไม่ได้ไปไหนไกลเลยพี่น้องนี่ นั่น รังนึงอยู่นั่นครับ เออ เดินมานี่นั่นต้นสะเดาอยู่นั่น เดินมานี่รังที่สี่แล้วครับ เฮ้ยอยู่ติดกันเลย เฮ้ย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 พี่น้อง อุ้ยเอาอีกแล้วมันอีกแล้วครับผม นี่เพิ่งวางของไปตะกี้นี่ครับ วางของไปกับตัว นู่น อีกรังนึงครับนู่น สวยเลยพี่น้อง รังนั้นรังงามเลยครับ อือ อู้ มีรอยรังผึ้งหลวงด้วยพี่น้อง นี่ โอ้ยรอยมันรอยมันไปครับนี่ ไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวผมตีรังนี่ก่อนนี่ ไปโขงหน่อยครับพี่น้อง นี่พี่น้อง ไม่ต้องรบกวนครับรังทำนี่ น้ำหวานเต็มดีครับ ไปครับผมเดี๋ยวรอตีรังนั้นครับรังนั้นต้องใจถูกครับ <laughs> ทุกคนครับ ยังไม่ได้ไปไหนเลย นี่เอามาเลี้ยงกันอยู่ครับ นู่นเนาะรังหนึ่ง ตะกี้ผมเอาอยู่ต้นนู้นเนาะครับ นี่ต้นสะเดาที่มีรังผึ้งครับนี่ มองขึ้นไปครับ นู่นครับ ต้นยูคามันบังไว้ครับผม นู่นอยู่ตรงนู้น ตรงนี้สามลังครับรวมกันเป็นเจ็ดลังแล้วครับตรงนี้ โห ลังมิมอย่างหลายพี่น้อง อยู่ตรงนี้ สามอยู่นู่นสี่ เป็นเอ้ยสาม สามหกลังแล้วพี่น้องไม่ใช่เจ็ดตรงนี้ หกลังแล้วครับบริเวณนี้นะหกลังแล้วที่ผมเห็น เบิดนาขึ้นเห็นเลยครับ นะครับอยู่กิ่งยืนๆนะครับ เรามีมน้อยครับ ประมาณสี่สิบห้าสิบบาทครับ ผ่านอิงเดินเข้าไปนิดแป๊บเดียวครับตะกี้นี่ ว้าวหัวหน้าปิดตาดีเนาะ โอ้รังสวยเลยครับ
ตรงนี้ครับใกล้ๆตรงนี้
นี่ไก่นี่ เดี๋ยวเราจะไปดูในป่านี่แหละครับต่อไป เดี๋ยวตีรังนี่ก่อนครับ ดูต้นดูนี่ ต้นโคตรใหญ่ มันอยู่กิ่งยืนๆนะครับ ไปเจอกันข้างบนครับ ลูกกิ่งผมอยู่พี่น้อง <laughs> ยื่นมาคักนี่ครับเฮ้ยยังเอาได้ ลูกกิ่งยื่นด้วย ลูกกิ่งไปด้วยครับโอ้ นี่ เออ เอายากครับกิ่งนี่ เดี๋ยวลองดูพี่น้อง เอายังไงเนาะพี่น้องนี่ มันอยู่กิ่งบนด้วย เดี๋ยวได้ไหมเนี่ย ว้าว โอ้โหโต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  ยิงหักมาเลยครับ ว้าว สวยๆครับพี่น้อง หัวน้ำหวานเต็มดีครับฟิตตาเลย ไปเจอกันข้างล่างครับไปครับ ผมหัวน้ำ ที่สวยเลยครับ โอ้ โอ้หัวน้ำเต็มดีครับพี่น้อง ไปครับผม เดินทางกันต่อเลยครับ ผ่านไก่เจอแล้วทุกคน ผ่านไก่เจอแล้ว ไปดูกัน โอ้ มาอยู่ห้องน้ำสวยอยู่ครับเอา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 บินใส่มือผมเลยตะกี้นี่ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยพานไก่เขาไปก่อนครับตะกี้นี่ โอ้ บ้า ไม่
เดี๋ยวจุดธูปจัดกันครับ ดูนี่ โอ้ยมีหัวน้ำเลย
ไม่เป็นไรเองไปใส่หัวน้ำที่เองได้มาก็ได้
เออ
เชิงถอดครับ
ถอดหมดเลยครับ ฝนตกบ่อยเลยถอดน้ำครับ
ได้รังครับได้รังพอไปขายอยู่เนาะ ไป เดินทางกันต่อครับ ด่วนด่วน เจออีกแล้วครับรังหนึ่ง โอ้นี่พี่น้อง รังสวยด้วยครับ เอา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  จิบินใส่ผมอีกเนี่ย เดี๋ยวเราตีกันเลยครับ โอเคพี่น้องตัดเลยครับ
ปัดนี่ก่อนปัดนี่ไปเลย เออ จับแล้ว ปั๊บ
โอเค มาแล้ว
ก็เริ่มถอดคือกันครับผม
เออ ฝนจึงตกเนาะตกสองสามวันติดกันนี่
ฝนมัน ตกบ่อยครับผม
ไปครับ
สวยเลยครับ
ไป
อ๋อ
วางได้ไปกันครับ ทำเวลาครับช่วงนี้
ครับ
เวลาคอยเข้ามาแล้วพี่น้องครับได้เวลากลับบ้านแล้วครับผม ครับไปขายของครับ นี่จะได้มิมอยู่สองลังครับปลานี่ แต่ละคนมาคอยอยู่รถแล้วครับ รูปผลงานวันนี้ก็ได้มิมอยู่ประมาณ เจ็ดลังแปดลังครับเดี๋ยวเราไปขาย ว่าจะได้จักบาท แล้วก็ได้ผึ้งหลวงลังหนึ่งครับน้ำประมาณขวดหนึงนี่แหละ ลังจะประมาณโลนึงครับ ก็พอได้ค่าน้ำมันอยู่ครับผม พันได้เพิ่มไหมครับ
เพิ่ม
เพิ่มอะไรครับ น้ำหนัก ได้ไหมพันได้เพิ่มไหม
ได้ ผึ้งมิ้มหอยหอยจุ๊บ ลังหนึ่ง
โอ้หอยจุ๊บด้วย
ไม่คิดดูหอยจุ๊บ
โอ้ยหอยจุ๊บด้วย
นี่ครับในตะกร้าครับ
หอยโขงยังสำไหนเรามึงหอยจุ๊บ
เอ อจะมีหอยจุ๊บอีกเนาะ
หอยโขงยังซ้ำนั่นนะ
โอ้ย นี่ น้ำปิดตาครับลังเท่ากำปั้น เด็กหน่อย
จุ๊บหอยจุ๊บ
ลังเท่ากำปั้นเด็กหน่อยแรกเกิด
กินแล้วก็จุ๊บ
<laughs> ไปพี่น้องกลับบ้านครับผม แต่ไงแต่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ